สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แกงป่าไก่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบนะครับในการทำ แกงป่าไก่ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อไก่ ข้าวโพดอ่อน ถั่วฝักยาว ยอดมะพร้าว พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าเขียว กระชาย มะเขือพวง มะเขือเปราะ ใบกะเพรา พริกแกงป่า ผงปรุงรส น้ำปลา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ วันนี้เราได้ ไก่ บ้านมาตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็สับแล้ว ตอนนี้ก็เอาขึ้นต้มไว้แล้ว ต้มไว้ให้เนื้อ นิ่ม สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรสำหรับไก่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะนะครับตั้งเตา เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันนะครับใส่ลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะเอา พริก แกงป่านะครับ ใส่ลงมาผัด ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้พริกแกงเราเหลืองหอมนะครับ เหลืองหอมขึ้นฟูเลย ไฟไม่ต้องแรงนะครับไฟกลางๆพอ ถ้าน้ำมันน้อยไปก็ สามารถเติมได้นะครับนิดหน่อย ตอนนี้เมื่อเรา ผัดแกงป่าพริกแกงป่ามาได้สัก พักหนึ่งแล้วนะครับ พริกแกงเราก็ เหลืองหอมดีแล้ว พริกแกงขึ้นฟูดีแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะนำ เนื้อไก่ ที่เราต้มไว้ มาใส่ลงไปผัดนะครับ นี่นะครับคือไก่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าไปให้ พริกแกงป่ากับ เนื้อไก่ของเราเข้ากันดี เมื่อเรา ผัดรวนมาได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ น้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราต้มไก่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ ปล่อยเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวการปรุงเราค่อยมาปรุงสุดท้ายเลยนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับขั้นตอนการทำ แกงป่า ไก่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะปล่อย ให้น้ำแกงเราเดือดสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยจะนำผักลงไปใส่ ติดตามกันต่อนะครับ หลังจากเรา ปล่อยไก่เรา ตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ผมก็จะนำ ผักนะครับ ผักทั้งหมดใส่ลงไป ก็จะมี ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ถั่วฝักยาว แล้วก็ข้าวโพดอ่อนนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เดี๋ยวต่อไปก็จะใส่มะเขือพวง กระชาย ใบมะกรูด แล้วก็พริกไทยอ่อน นะครับ ใส่ลงไปเลย ส่วนพริกชี้ฟ้าแดงกับเขียวเดี๋ยวเราไว้ใส่ ทีหลังนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน อย่างที่บอกนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับสำหรับการทำ แกงป่าไก่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการปรุงรสชาติกันนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะใส่ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เครื่องปรุงรสก็มีอยู่แค่สองอย่างนี้นะครับสำหรับแกงป่า คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เมื่อเราปรุงรสไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ชิมรสชาตินิดนึงนะครับว่า แกงป่าเราที่ปรุงไว้ได้ที่หรือยัง โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ใส่น้ำปลาอีก นิดนึง เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อย แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะลองชิมดูอีกนิดนึงนะครับ โอเค รสชาติแกงป่าเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนสุดท้าย ผมก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่มะเขือนะครับ มะเขือเปราะ แล้วก็กดให้มะเขือเรา จมน้ำนะครับ เราใส่ตอนเดือดนะครับมะเขือเปราะ ตอนน้ำเดือดเดือดใส่ลงไป ก็จะทำให้ มะเขือเรา ไม่ดำนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยผมก็จะใส่ พริกนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงและเขียวนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ก็จะเสร็จ ขั้นตอนการทำ แกงป่าไก่บ้าน นะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ